ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจีมีคุณยายคนหนึ่งชื่อว่า ยายจัน ยายจันเป็นคนใจดีและมีฝีมือในการปลูกเห็ดที่อร่อยที่สุดในหมู่บ้านทุกเช้ายายจันจะตื่นแต่เช้าเพื่อมาดูแลสวนเห็ดของเธอ ยายจันมีสวนเห็ดขนาดเล็กอยู่หลังบ้านซึ่งเต็มไปด้วยเห็ดหลากหลายชนิดทั้งเห็ดนางฟ้าเห็ดหอมและเห็ดแชมปิญองเห็ดเหล่านี้เติบโตในดินที่มีความชื้นและได้รับแสงแดดอ่อนๆในช่วงเช้ายายจันรู้ดีว่าเห็ดต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษทุกเช้าเธอจะรดน้ำและพูดคุยกับเห็ดด้วยความรักเพราะเธอเชื่อว่าเสียงของเธอจะช่วยให้เห็ดเจริญเติบโตอย่างแข็งแรง วันหนึ่งขณะที่ยายจันกำลังทำงานในสวนเห็ดเธอได้ยินเสียงของเด็กๆเล่นอยู่ใกล้ๆมีเด็กเล็กหลายคนกำลังวิ่งเล่นและหัวเราะกันอย่างมีความสุขยายจันจึงตัดสินใจไปดูว่าพวกเขากำลังทำอะไรกัน เด็กๆกำลังเล่นซ่อนแอบอยู่ในสวนของยายจันเมื่อเห็นยายจันเด็กๆก็เข้าไปหายายด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความอยากรู้ยายจันคะยายปลูกเห็ดทำไมคะเด็กน้อยคนหนึ่งถาม ยายจันยิ้มและตอบว่าเห็ดที่ยายปลูกไม่ใช่แค่เพื่อขายแต่ยังทำให้ทุกคนในหมู่บ้านได้กินอาหารอร่อยๆอีกด้วย เห็ดนั้นมีประโยชน์มาก มันช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงและยังทำให้เรามีสุขภาพดีด้วยนะ เด็กๆตาโตด้วยความสนใจ เห็ดมีประโยชน์ยังไงคะยาย เด็กหญิงคนหนึ่งถามต่อ เห็ดมีโปรตีนสูง และยังมีวิตามินมากมายที่ทำให้เราเติบโตและแข็งแรงขึ้น มันอร่อยมากเมื่อเราทำอาหารด้วยเห็ดเช่นข้าวผัดเห็ดหรือซุปเห็ด ยายจันอธิบาย เด็กๆเริ่มรู้สึกหิวและอยากรู้ว่ายายจันจะทำอาหารจากเห็ดอย่างไรยายจันจึงชวนเด็กๆเข้ามาช่วยในครัวทำอาหารง่ายๆกันโดยใช้เห็ดที่เธอเพิ่งเก็บมาในสวนทุกคนมีความสุขมากที่ได้ร่วมกันทำอาหาร เมื่ออาหารเสร็จเรียบร้อยทุกคนได้นั่งร่วมกันรับประทานอาหารที่อร่อยและมีประโยชน์เด็กๆหันไปมองยายจันด้วยดวงตาเต็มไปด้วยความชื่นชมยายจันคะขอบคุณมากค่ะที่สอนให้เรารู้จักเห็ดและให้เรากินอาหารอร่อยๆเด็กๆกล่าวพร้อมกัน ยายจันหัวเราะเบาๆด้วยความสุขไม่เป็นไรหรอก เด็กๆที่สำคัญคือพวกเธอได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราปลูกนั้นมีคุณค่ามากแค่ไหน และการแบ่งปันความสุขกับคนอื่นนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เมื่อพระอาทิตย์ตกดินเด็กๆบอกลาไปด้วยรอยยิ้มและยายจันก็กลับไปดูแลสวนเห็ดของเธออีกครั้งในใจของเธอรู้สึกมีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างอนาคตที่ดีให้กับเด็กๆหลังจากนั้นคืนหนึ่งเมื่อลมพัดมาเบาๆยายจันนั่งอยู่ในบ้านพร้อมกับดื่มชาร้อนๆและมองดูดวงดาวบนท้องฟ้าเธอรู้ว่าเธอมีความสุขมากเพราะได้ทำในสิ่งที่รักและได้แบ่งปันความสุขกับผู้อื่น ครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆที่มีทุ่งนาเขียวขจีและภูเขาสูงใหญ่มีคุณยายคนหนึ่งชื่อว่ายายจัน ยายจันเป็นคนใจดีและมีความสุขมากในชีวิตของเธอทุกวันหลังจากทำการบ้านเสร็จและดูแลสวนผักของเธอยายจันจะใช้เวลาว่างไปที่ป่าใกล้บ้านเพื่อเก็บเห็ดที่งอกงามอยู่ในป่า วันหนึ่งในฤดูฝนที่เต็มไปด้วยความชุ่มชื้นยายจันเดินเข้าไปในป่าและพบกับเห็ดชนิดใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนเห็ดนี้มีสีสันสดใสและรูปร่างน่ารักแถมมีกลิ่นหอมที่กรุ่นอยู่ในอากาศยายจันจึงตัดสินใจนำเห็ดเหล่านั้นกลับบ้านมาเพื่อทำอาหาร เรื่องราวของยายจันและสวนเห็ดของเธอสอนให้เด็กๆรู้จักคุณค่าของการทำงานหนักและการดูแลเอาใจใส่ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้เห็ดเติบโตแต่ยังทำให้ความรักและความอบอุ่นเติบโตในใจของทุกคน และนั่นคือเรื่องราวของยายจันกับสวนเห็ดของเธอที่ทำให้ทุกคนมีความสุขและมีสุขภาพดีพร้อมจะนอนหลับฝันดีในคืนนี้ข้าพระจันทร์เสี้ยวส่องแสงแวววาว